ดูแล้วนี่มันไม่ถูกต้องแล้ว FC นะ คือหวังอะไรนะ หวังจะให้ FC เนี่ยคอยพยุงคอยช่วยเหลือ ก็มีแต่รายจ่ายที่เข้ามาเนี่ย เขาจะพูดเกี่ยวกับรายจ่าย พูดเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับโปรเจกต์เขา แล้วก็ไปให้คนอื่นไปเล่นเขา ไปหมิ่นประมาทเขา ไปว่ากล่าวหมิ่นประมาท หาว่าเขาใส่ความมั้ง หาว่าเขาจะทำลายมั้ง ทำลาย จะทำลายอะไร มีอะไรต้องให้อิจฉาไหม ถามหน่อย คนที่จะทำลายคนเนี่ย หนึ่ง มันต้องมีประเด็นมีปัญหากันมาก่อน แล้วก็อิจฉาตาร้อนกันมาก่อน เขาถึงจะมีความคิดว่าอยากจะทำลายคนนั้นคนนี้ ถูกไหม ปลอมตัวเข้ามาหรือว่าตีสนิทเข้ามาเพื่อจะทำลายล้างให้สิ้นซาก แต่นี่ไม่ใช่ FC เขามานี่เขาเสียเงินเลยนะ เสียเงินล้วนๆ เลย ถ้าคนเราจะทำลายเขาจะไม่เสียเงินสักบาทนึง ไม่เสียเงินทำไม นี่เขามีใจให้ล้วนๆ เลยนะ เขาถึงเสียเงินขนาดนั้น พอสุดท้ายไม่ได้อะไรแล้วเนี่ย ไม่ได้อะไรที่ตามใจเขาเนี่ย โอ้ย เรียบร้อยเลย เป็นไง เขาออกมาฟาดเลย โอ้ย อย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะ ต่อไปเนี่ย FC เขารู้แล้วเนี่ย เขาก็จะไม่มีกล้าเข้าไปอีกแล้ว ไม่กล้า ไม่มีใครกล้าเข้าไปแล้ว เพราะเขาดูเคสนี้เป็นหลักอยู่ เคสนี้เป็นเคสตัวอย่างเลย เคสตัวอย่างนะ เคสเนี้ยจัดให้ดีเลย เคสตัวอย่างเลย ชัดเจนที่สุดเลย เพราะอะไร เพราะเขาได้เห็นไง ว่านี่ไง นี่ขนาดเขาให้เยอะขนาดนี้ เขายังโดนเลย แล้วเขาให้น้อย แล้วจะเหลือเหรอ ให้น้อยจะเหลือ ก็โดนสิ จะเหลืออะไร จบ จบเลยอะ ไม่มีอะไรอีกแล้ว FC เรียบร้อย นะ ไม่เคยคิดนะ FC ว่าเขาเป็นคนแบบนั้น โอ้โห น่ากลัวมากอะ มองตรงนะ น่ากลัว ผานี่น่ากลัวจริงๆ คือไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเขาแล้วอะ เอาจริงๆ นะ ไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเขาแล้ว ถ้าไปยุ่งก็คือเสีย เสียโดยใช่เหตุ เสียโดยไม่จำเป็นด้วย เอาจริงๆ เสียโดยไม่จำเป็น ทุกคนรู้หมดแล้ว ตอนนี้เขารู้ รู้ประวัติ รู้ตื้นลึกนึกหนาบาง รู้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ ถ้าใครหลงหลวมตัวเข้าไปอีกก็ โอ้โห แสดงว่าไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้เห็น ไม่ได้ดูโซเชียล ไม่ได้อะไรเลย ให้อย่างเดียว ให้ไปได้อะไร ไม่ได้อะไรสักอย่าง มีแต่ได้เสีย <laughs> ได้เสียเงิน FC คุณยุทธ ยุพดีนะครับ สวัสดีครับผม คุณต้นหยงนะครับ ทักทายกันนะครับ FC ไม่เหมือนฝั่งลุงค่ะใช่ไหม ใช่ครับผม ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยนะครับ FC เนาะ อ่ะ เดี๋ยวแอดขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ FC เนาะ โอ้ย ขอโทษทีนะครับ FC เนาะ ก็ทักทายกันไปนะครับ FC คือเรายกตัวอย่างเลยนะ FC นะว่าทางเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ไม่ได้เป็นแบบนี้เลย ก็ไม่ได้มาหลอกแบบนี้เอาง่ายๆ ก็คือส่วนมากนะFC ก็จะเสนอมาให้เองว่าสมมติลุงเขาจะสร้าง ห้องน้ำอย่างนี้ใช่ไหมเขาว่า เอานี้ไป เอาตรงนั้นไป คือทั่วไปที่เขาทำก็คือส่วนมากเขาก็จะ ทำเพื่อส่วนกลาง ทำเป็นส่วนกลางก็คือ รองรับ FC รองรับ FC ที่เข้ามาที่ลานองค์ปู่ คือเหลืออำนวยความสุขแล้วก็ช่วยเหลือ FC ก็คือ เราจะไม่จำเป็นต้องไปเช่าห้องน้ำเข้ามา มันแพงมากนะเช่าห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวพวกเขาเอามันกินค่าห้องน้ำกินค่าส้วมกันนู้นนี่นะค่าเช่า ทีละ 4-5 หมื่น เห็นไหม อันเนี้ยสมมติว่าสร้างห้องน้ำสักแสน ปี 2 ปีก็คุ้มแล้วเกินคุ้มแล้ว แสน 2 แสนเนี่ย ปี 2 ปีก็เกินคุ้มแล้ว มันก็โอเค มันก็ได้ ดีกว่าไปเช่าเข้ามาก็อยู่แบบถาวรไปเลย เห็นไหมมันก็โอเค แต่อันเนี้ยที่เขาทำเนี่ย มันเป็นของเขา ไม่ได้เพื่อส่วนรวมนะ <laughs> ตอนแรกก่อนจะสร้างเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่มานอนได้เลยพี่มานอนนะเนี่ยก็ทำให้พี่นั่นแหละ ทำให้พี่มานอน พอทำไปพอไปมาถึงตอนนี้ ไม่ต้องละไม่ให้ใครมานอนละแล้วยิ่งผิดใจกันเนี่ยจบเลย FC นะ นะได้มาแล้วก็หวานเจี๊ยบ นะหวานเจี๊ยบสิจะเหลืออะไร FC โอ้โหทำอะไรมันก็ผิดหมดแล้วไอ้ตอนนี้นะ ไม่ดีไปหมดแหละ คือ ลักษณะคือไม่ได้ช่วยเขาไง ไม่ช่วยเขาต่อเนื่อง มันมีสาเหตุกันมาก่อน FC มีประเด็นกันตอนที่เขาไปเที่ยวกันเนี่ย ทางนี้เขาไปเที่ยวกัน อันนั้นแหละจะเริ่มมีปัญหาก็ช่วงนั้นแหละ เพราะว่าหนึ่งเขาไม่ได้ไปไหนไง ไม่ได้ไปไหน เขาบอกเขาไม่ว่างนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาก็ไปเที่ยวกันนั่นแหละตั้งแต่บัดนั้นมา คือเหมือนกับตัดความสำคัญเขาออกไป ว่า เขาไม่ได้ไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันเริ่มกินแหนงแคงใจกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว นี่คือต้นเหตุสาเหตุ FC ว่าเขาทำไมถึงไม่ถูกกัน ทำไมถึงมันมีประเด็น พอกลับมาเห็นไหมฟาดกันอุตลุดเลยกลับมาแล้ว หาว่า เป็นนู่นเป็นนี่กันเห็นไหมเอาเรื่องแล้วก็ไปโยนเรื่องราวให้ คนต่างประเทศเล่น คนต่างประเทศก็รับลูกมาก็ไม่ได้สืบสวนไม่ได้สอบอะไรทั้งนี้นะกูเล่นเลย กูเล่นไปก่อนเลยผิดถูกกูไม่สนแล้วกูเล่นอย่างเดียว มันจบไหมล่ะ นี่ไง โอ้ตอนนี้น่าจะโดนนะแอดว่าเนี่ยคดีน่าจะเพิ่มแล้วดูแล้วลักษณะเขาพลาดแล้ว นี่คือกรรมบังตาเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะกรรมบังตา ได้ข่าวก็จะโดนเพิ่มคดีแล้ว นะ เพราะอะไรอ่ะเขาพลาดไง พลาด นี่แหละ FC ใช่ครับผมอยากจะให้คือไม่อยากจะให้ไปคบกับใครอ่ะถ้าคบกับเขาแล้วห้ามไปคบกับคนอื่น คือต้องคอยดูแลเขาอย่างเดียวอ่ะ ห้ามไปคบกับคนอื่นคบคนอื่นมีปัญหาเลย <laughs> คุณไปเปย์คนอื่นเขาไม่พอใจเลยนะเพราะอะไร ต้องเป็นของเขาคนเดียวเท่านั้นเอาคุณไปเผื่อแผ่คนอื่นเนี่ย นะนั่นก็หมายความว่าข้ามหัวเข้าไปไง เขาต้องออกคำสั่งว่าจะให้ไปไหนมาไหนคือต้องอยู่ใน control เขาพูดง่ายๆ ต้องอยู่ใน control เขา ถ้าไม่อยู่ใน control เขาก็คืออยู่กันไม่ได้ สรุปแล้วคุณต้องออกไป <laughs> มันใช่เหรอแบบนี้ FC มันไม่ใช่นะ เขามีพูดง่ายๆว่าเขามีอิสระที่เขาจะไปไหนมาไหนได้ถูกไหม เขาไม่ได้เป็นลูกน้องใครนะ เขาเป็นผู้ให้เขาจะไปไหนก็ได้ แต่นี่เขาไปไหนยังไม่ได้ไปหาใครไปเที่ยวกับใครก็ไม่ได้ถ้าเขารู้มีประเด็นมีปัญหาเลย โอ้สุดยอดมากนะพีนะเป็นอย่างนี้ก็คือขาดอิสรภาพอ่ะ ขาดอิสรภาพแน่นอน เวลาจะไปไหน ก็ต้องไปคอยขออนุญาตเหรอมันใช่ที่ไหนล่ะ FC เงินก็จ่าย แล้วแถมยังต้องมาคอยเอาใจ แล้วเอาใจฝ่ายเดียวด้วยนะ <laughs> โอ้ยอย่างนี้มันก็เป็นข้าทาสบริวารสิมันก็ไม่ใช่ไง ถูกไหม คุณต้องไปเอาใจเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีใครคือพูดง่ายๆเขาไม่เคยเอาใจใครนะ <coughs> เขาบอกเลย ไม่เอาใจใครแล้วแถมยังต้องจ่ายเขาด้วย เขาไม่เอาใจใคร คือคนที่ให้เนี่ยต้องมาเอาใจเขา ถ้าไม่มาเอาใจเขานะครับไปเอาใจคนอื่นหรือไปกับคนนั้นคนนี้เนี่ยถ้าเขารู้เนี่ยมีปัญหา FC มีประเด็น <coughs> เขาไม่ยอมไง เขาไม่ยอม เขาบอกไม่ได้ ต้องอยู่กับเขาเท่านั้น ต้องอยู่กับเขา ห้ามไปกับคนอื่น แล้วก็ต้อง ให้เขาไปที่นู่นที่นี่ซื้อของให้เขานะครับ เห็นไหม ถ้าเขารู้ว่าไปซื้อของให้คนนั้นคนนี้โอ้โหไม่ได้เลย อันนี้เขาเป็นอิสระเขาจะซื้อให้ใครก็ได้เขาตังของเขา FC ไปจำกัดเขาไม่ได้รู้ไหมล่ะเขาอยากจะซื้อ คนฝากคนนี้ซื้อของมาฝากคนนั้นคนนี้เขาก็ทำได้เขาอยากให้ เห็นไหม แต่เขาต้องกำหนดกฎเกณฑ์ของเขาไม่ได้ เพราะอยู่ฝั่งเขา เขาต้องกำหนดเอง เอ้ย มันไม่ใช่ มันจำกัดสิทธิเกินไปหรือเปล่า ไปบีบเขาเกินไปหรือเปล่า เขาจะอยู่ได้เหรอแบบนั้นน่ะ เขาอยู่ไม่ได้ เขาต้องจากไป FC อยู่ไม่ได้เขาก็ต้องจาก เป็นไง สุดท้ายก็ต้องไปจากกัน แล้วเอา พอจากกันนี่เห็นลายเลยนะครับ ออกลายมาเลยนะครับ ออกลายให้เห็น <laughs> ออกลายมาเลยอะ เห็นเลยธาตุแท้ออกมาเป็นไง พอแยกออกจากกันเห็นธาตุแท้ไหม คือสิ่งไม่ดียัดให้หมดอ่ะ สิ่งไม่ดีอะไรก็ยัดให้เขาหมด เขาเป็นคนแย่ เป็นคนไม่ดี เอาความลับออกมาไขที่แจ้ง เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาขาย เป็นคนไม่ดี ทำแบบนี้ทำให้เขาเสียหาย โอ้โห ใครเสียหายกันเนี่ย เขานี่เสียหายเป็นล้าน <laughs> ฮะ คนที่ได้เนี่ย กลายเป็นคนที่เสียหายได้ยังไงวะ งงชิบเป๋งเลย ทุกวันนี้โคตรงงเลยนะ เอาตรรกะไหนมาคิดวะเนี่ย คนที่ได้ดันเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ <laughs> แล้วก็ยังจะไปเล่นงานไปฟ้องเขาอีก โอ้ยตายแล้ว FC มันมีด้วยเหรอแบบนี้ นี่ไง <coughs> คนที่จะฟ้องเขานะ FC จำได้ไหม ทนายดังไง FC จำได้ไหม ทนายดัง ตอนแรกนะ ทนายดังจะไปฟ้องคนที่ให้เงิน จะฟ้องเขา จะฟ้องเล่นงานเขา หาว่าเขาหมิ่นประมาท ใส่ความ เป็นไงล่ะ ปัจจุบันนี้ยังไม่ออกมาเลยอ่ะ <laughs> สไตล์นี้เลย เล่นงานเขา สุดท้ายตัวเองก็โดน เป็นไงอ่ะ ชัดเจนไหม จะฟ้องเขาให้ได้เลย หาว่าเขาพูดไม่จริง ใส่ร้ายใส่ความ เป็นไงอ่ะ แล้วสุดท้ายเป็นไง ป่านนี้ยังไม่มาเลย แล้วก็คงจะอีกยาวอะ ไปพูดได้เลยนะ อีกยาว